บางอย่างก็รู้กันดี ตัวอย่างก็มีให้ดู ยิ่งอยากจะเห็นจะดู ลองให้รู้สักตั้งเถอะถ้าอยากจะรักใครๆ ไม่เหมาะไม่ควรเท่าไร ยิ่งอยากจะทุ่มลงไป ใครขัดใจก็ตามเถอะ
ก็อาจบาดเจ็บได้เสมอคุณเธอไม่เข็ดกัน
จริงคนเราก็เป็นเหมือนอะไรที่ดื้อรั้น เกี่ยวกับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำแต่ความดันทุรังรุนแรงเกี่ยวกับความดันในใจบางคนมันมีอยู่ข้างๆคู่ขอเพียงได้เถียงกับเขาสักคำ
Don't appreciate I'm pro. Riff raff, street rat, scoundrel, take that! Just a little snack, guys. Rip it open, take it back, guys. I can take a hint, gotta face the facts. You're my only friend, Abu.
Oh, it's that Aladdin hit the bottom. He's become a one-man rising
เป็นแบบใส่ถ่านนะคะ หรือว่าเสียบ USB ถ้าเกิดไม่ใส่ถ่านก็ต้องเสียบ USB ค่ะ
ได้ของแล้วตรง